เอาจริง
อันนี้มีกันแดดอย่างเดียวเหรอ
เออกันแดดท้องให้คุณแปะ
มีใส่กันแดดเข้าไปได้ไงขวดเบอร์ศูนย์ ยัง
ใส่ได้ฉันแกะเมื่อกี้นี่เองฉันจะคุณใส่ฉันใส่ใส่ได้
อ๋อมีกันแดดอย่างเดียว
อ่ะ
อันนี้คืออะไร
นาทีทองแปะเลย นาทีทองใบของนาทีทอง เป็นดิฟกันแดด
แต่ยางค่ะการแต่งยังไม่เสร็จค่ะ
ฉันแกะดูแล้วฉันจะปิด
เธอจะเอากล่องที่มีศูนย์ศูนย์นะพี่จุ๋ม
เอ้า ฮะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็เอตรงนี้มีน้ำมันออกไปเอาไหมไม่ใช้
เออ ได้ได้
พี่จุ๋มมันนั้นกันแดดธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค นาทีทองนี่แปะไว้ก่อนนาทีทอง
อ๋อ
อืม
สองเอก็สองบีก็มีนะ
จะได้ไม่งง
ฉันไม่ใช้แล้วตอนนี้ฉันจะใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์ ฉันจะแพ็ค C I O U
อันนี้ปิดไว้ก่อนซ่อนไว้
อันนี้ไม่เอานะฉันเก็บนะ
ยังเผื่อเผื่อรวมไง
อันนี้อันนี้แดดแดดซอง
รวมมีปะ
อันนี้อะไร
แยก
มีฉันมีรังอยู่ตรงนี้เออ
กันแดดไง เอาไว้อีก
มีไว้ตรงนี้
ศูนย์หนึ่ง
ของเขาไหม ของใกล้เหลืองเลย
มีเป็นมี
เอาคุณแยกแยกเบอร์ไปแล้ว ดิฟ ไอ โอ ยู เนี่ย
ติดไม่ได้แยกเบอร์
อ๋อไม่ได้แยกเบอร์
ไม่ต้องแยกไง ปะอ๋ออันนั้นเหรอ
อืม
ไม่ได้แยกเบอร์
เอามาแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันว่าแยกไป
หนูแค่รวมว่ามีอะไรบ้าง
จะได้ระวังไง จะได้ระวังว่าต้องดูว่ามันมีเออ
ดูจำนวนด้วยนะ
กันแดดนางดีจริงหน้าเนียนไม่วอกไม่ลอยใช่หน้าเนียนไม่วอกไม่ลอยไม่เป็นคราบแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิด
เบอร์หนึ่งเลย
เธอส่งมาแป๊บเดียว
สงกรานต์นี้เธอสามารถใช้กันแดดตัวนี้ไปเล่นสงกรานต์ได้เลยอันนี้คน
ง่ายกว่า
confirm
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ความเด้งความผ่อง
ศูนย์หนึ่ง
เพราะว่าไม่ว่าหนูจะไปไหนหนูก็ใช้ตลอดจริงๆ
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามศูนย์สองศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะศูนย์หนึ่งแค่นี้ แล้วก็ศูนย์สองอ่ะศูนย์สามฉันทำแล้วศูนย์สองคือเอามาทำครับแป๊บเดียว
โอเค เก็บเก็บ
ได้
ถูกปะล่ะ
ก็
ถึงห้าใบไหมไม่กินถึงไม่กิน
อันนั้นไม่เยอะนะไม่ใช่นะ นี่คือศูนย์สอง เร็ว
โอ้ยอันนี้ก็เจ็บ สักหน่อย ไม่เยอะค่ะวันนี้ไม่เยอะ
ไปอยู่นะวันนี้
เสร็จเร็วพี่บอลไปแฟดอีกรอบหนึ่งได้
อืม
ให้ไปกองเขาไม่เข้าก็เดี๋ยวเข้าไม่เข้าก็ให้ไปพรุ่งนี้เลยให้ยิงพรุ่งนี้แต่ให้เข้าไปก่อน
ยอยไปเนาะ แต่ป้าไปได้นะ
หาให้เขาไป
น้อยน้อยก็ช่างมัน
เออนี่แหละให้เขาไปเลย
นี่ก็ได้แบบเป็นร้อยด้วยนะ
ของ จะได้หลุดของอันนี้ไง หลุดของ รอบแน่ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าไม่ทันรอบเขาจะยิงให้เขายิงตาย
กันแดดใครเอากดตะกร้าได้เลย คิวเดี้ยงแล้ว ใช่หรอ เดี้ยงยังไงอะ